สารละลายอย่างแรกนะครับ เราจะต้องทำความเข้าใจนะ เวลาผมสอนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เหมือนอาจารย์ท่านอื่นเท่าไหร่นะ ก็คืออาจารย์แต่ละท่านที่สอนเขาจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันไป ส่วนของผมเนี่ยผมจะพยายามเน้นชวนให้คุณเข้าใจนะ ผมชวนคุณ คุณก็ควรจะคล้อยตามผมด้วยนะ พยายามเข้าใจนั่งฟังไปแล้วก็พยายามคิดตามนะครับ จะได้อะไรมากขึ้น แต่ถ้านั่งไปแล้วตาปริบๆหลับ มันไม่ได้อะไรนะอ่ะสารละลายคืออะไร สิ่งแรกที่เราต้องตอบคำถามให้ได้ อันนี้คือนิยามนะครับ สารละลายคือของผสมเนื้อเดียวนะครับ มีคำว่า keyword ตรงเนื้อเดียว ของผสมเนื้อเดียว ระหว่างตัวทำละลายนะครับ ภาษาอังกฤษคือ solvent ส่วนตัวถูกละลายคือ solute นะครับ เมื่อมันผสมกัน มันจะต้องรวมกันเป็นเนื้อเดียว ไม่สามารถแยกออกมาได้ด้วยตาเรานะ เราไม่สามารถมองเห็นว่ามันมีการแยกออกมาว่าอันนี้เป็นของตัวทำละลาย อีกส่วนหนึ่งเป็นของตัวถูกละลาย ไม่ใช่นะ จะต้องผสมกันแล้วรวมกันเป็นเนื้อเดียว เกิดเป็นสารละลายเรียกว่า solution สิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำความเข้าใจคำว่าตัวทำละลาย และตัวถูกละลายให้ได้นะครับ สิ่งที่คุณเห็นนะครับตรงนี้ ตัวทำละลายชื่อมันคือ solvent นะครับ หน้าที่ของมันก็คืออะไรเอ่ย มีคำว่าทำใช่ไหม ดังนั้นมันจะทำให้สารอีกตัวหนึ่งเกิดการละลายนะครับ ตัวถูกละลายก็คือเป็นตัวที่ถูกกระทำนะครับคำว่าถูกละลายคือมันสมมุติถ้ามันมีลักษณะเป็นของแข็ง พอมันลงไปเจอตัวทำละลายปุ๊บ ของแข็งของมันก็จะต้องถูกทำให้เปลี่ยนสถานะไป ถูกละลายไป ก็คุณก็จะไม่เห็นของแข็งนั้นแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษคือ solute นะครับ สังเกตคำว่า solution กับ solute เหมือนกันเลยนะครับ คำที่มีลงท้ายด้วย tion เนี่ย มันบ่งบอกถึงว่ามันมีกระบวนการเกิดขึ้น ดังนั้นสารละลาย solution เนี่ยมันเกิดจากการที่ทำให้ solute ตัวเนี้ยเกิดการละลาย อ่ะโอเค ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่ามีตัวทำละลายกับตัวถูกละลาย ไปแยกแยะให้ได้ว่าตัวทำละลายมีหน้าที่อะไร ตัวถูกละลายมีหน้าที่อะไร ดังนั้นผมจึงเขียนออกมาอยู่ในรูปกรอบตรงนี้ เห็นใช่ไหม สารละลาย solution เท่ากับตัวถูกละลายบวกตัวทำละลาย อ่ะ พอเราได้เนื้อหาใจความนิยามของสารละลายในหน้านี้แล้ว เราก็จะมาดูในหน้าถัดมานะครับ ชนิดของสารละลายนะครับ ชนิดของสารละลายเนี่ยจะแบ่ง ออกเป็นตามสถานะนะครับมันจะมีสถานะที่เป็นแก๊ส เป็นของเหลวและเป็นของแข็งได้ทีนี้สถานะของสารละลายเนี่ยโดยส่วนใหญ่ จะเน้นว่าโดยส่วนใหญ่มันจะขึ้นอยู่กับสถานะของตัวทำละลาย ที่เขียนไว้ตรงนี้ตามสถานะของตัวทำละลายคุณก็ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ดังนั้นผมจะเขียนรูปให้คุณดูสมมุติคุณมีภาชนะอันนึง นะครับ ใส่น้ำไว้อ่ะอันนี้คือน้ำ น้ำเป็นของเหลวใช่ไหม สมมุติคุณใส่อันนี้ อ่ะเป็นเกลือก็ได้ โซเดียมคลอไรด์ นะครับเกลือก็มีลักษณะเป็นเม็ดเป็นของแข็งพอคุณใส่เกลือลงไปในน้ำนะครับเวลาคุณใส่เกลือคุณก็ไม่ได้ใส่ปริมาณมากมายเท่าไหร่หรอกสมมุติ คุณใส่ไปหนึ่งช้อนชาพูนๆแบบนี้ ใส่ลงไปปุ๊บ เมื่อคุณใช้แท่งแก้วคนเกลือ นะครับที่มันเป็นของแข็งอยู่มันจะละลายหายไปคุณจะไม่เห็นเม็ดเกลือ แล้วสุดท้ายแล้วคุณจะเห็นว่าผลสุดท้ายคือคุณจะได้อะไรน้ำเกลือ น้ำเกลืออันนี้คือสารละลายถูกไหม เพราะเราไม่สามารถแบ่งแยก ว่าตรงไหนคือเกลือตรงไหนคือน้ำได้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันหมด ทีนี้ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือน้ำเกลือเนี่ยสถานะมันคือของเหลว เพราะสถานะมันคือของเหลว มันบ่งบอกว่าอะไรครับ สารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลวมันขึ้นอยู่กับตัวนี้น้ำ ที่เราใช้นะครับเป็น ตัว ทำละลาย น้ำมีปริมาณมาก ดังนั้นโดยทั่วไปแล้วนะครับถ้าเขาพิจารณา ตัวถูกละลายกับตัวทำละลาย ตัวทำละลายจะมีปริมาณมากกว่า ตัวถูกละลายอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ โอเคใช่ไหมสมมุติถ้ามีสารอยู่สองสาร นะครับ ถึงแม้จะเป็นของเหลวเหมือนกันสมมุติคุณมีสารหนึ่งสาร A มีปริมาณน้อยกว่าสาร B สาร B จะเป็นตัวทำละลายนะสาร A จะเป็น ตัวถูกละลาย นะครับ อ่ะอันนี้ สิ่งแรกที่เรารู้นะครับดังนั้นตัวทำละลายสถานะอะไร จะส่งผลต่อสารละลายว่าควรจะมีสถานะเป็นแบบนั้นด้วย ดังนั้น คุณก็จะเจอว่าสารละลายอาจจะเป็นแก๊สของเหลวหรือของแข็ง นะครับเป็นไปได้ทั้งหมด ทีนี้ ในวิชาเคมีเนี่ยนะครับถ้าเราทำปฏิกิริยานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไปยุ่งเกี่ยวกับสารละลายในลักษณะที่มันมี เอ่อเกิดในสถานะที่เป็นแก๊สนะครับดังนั้นเราก็จะสนใจสารละลายแก๊ส หรือสารละลายที่เป็นของเหลวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรายังไม่ลืม ลักษณะพันธะที่มันสร้างกันระหว่าง อนุภาคภายในแก๊สหรือภายในของเหลวเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับในของแข็งใช่ไหม เมื่อคุณนำแก๊ส นะครับ ซึ่งอนุภาคมันอยู่กระจัดกระจายห่างกันมากเนี่ยไปทำปฏิกิริยามันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าถ้าเทียบกับของแข็ง ในของเหลวก็เช่นกัน คุณเอาของเหลวสองชนิดมาผสมกัน มันก็จะผสมกันได้ง่าย เกิดปฏิกิริยาได้ง่ายกว่าการที่คุณนำของแข็งสองชนิดมาผสมกันนะครับ ดังนั้น ในห้องปฏิบัติการเคมีส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะเห็นว่า ของเหลวหรือสารละลายที่เราใช้เนี่ยจะอยู่ในรูป ที่เป็นของเหลวซะเป็นส่วนมากนะครับ แก๊สก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเราเรียนในระดับที่เป็น ระดับปริญญาตรีทั่วไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำปฏิกิริยา แก๊สเท่าไหร่ ทีนี้จากสไลด์หน้านี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับสารละลาย ให้คุณได้ดูนะครับนะครับในสไลด์หน้านี้จะพูดถึงตัวอย่างของสารละลายก็คือ คุณจะเห็นว่ามันจะมีส่วนด้านซ้าย นะครับฝั่งนี้ อันนี้คือตัว ถูกละลาย ส่วนอันนี้คือตัวทำละลาย สถานะของสารละลายเนี่ยจะถูกกำกับด้วย ตัวทำละลายนะครับถ้าคุณมี เช่นกรณีแรกเนี่ยมีแก๊สอยู่ในแก๊สนะครับดังนั้นสารละลายคุณเป็นสารละลายแก๊สยกตัวอย่างเช่นก็คือพวกอากาศ นะครับ อากาศรอบๆตัวเราเนี่ยมันมีแก๊สหลากหลายชนิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เช่นถ้าเราสนใจออกซิเจนไนโตรเจนอาร์กอนอะไรพวกนี้มันก็เป็นแก๊สซึ่งเป็นตัวถูกละลายนะครับส่วนสารที่เป็นปริมาณมากก็คืออากาศ ตรงนั้นคือตัวถูกตัวทำละลาย ต่อมาถ้าเป็นแก๊สในของเหลวอันนี้ก็คือ คุณสามารถ เอาแก๊สไปผสมกับของเหลวได้ยกตัวอย่างเช่นก็คือพวก น้ำอัดลมอะไรพวกนั้นนะครับ ต่อมาแก๊สใน solid ในของแข็ง ก็คือคุณอาจจะเอาแก๊สเนี่ย เข้าไปอยู่ในพวกของแข็งยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะมีโลหะอยู่โลหะเนี่ยมันจะมีช่องว่าง อยู่บางช่องที่แก๊สสามารถเข้าไปในนั้นได้คุณใส่แก๊สเข้าไปแก๊สก็เข้าไปรวม กับโลหะกลายเป็นสารละลายซึ่ง จะมีสถานะของสารละลายนั้นเป็นของแข็ง นะครับตัวอย่างอื่นๆก็มากมายนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่า สถานะของสารละลายขึ้นอยู่กับสถานะของตัวทำละลาย ต่อมา ตัวอย่างนะครับตัวอย่างชนิดของสารละลายอันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า สารละลายแก๊สในแก๊สจากเมื่อกี้นี้ก็คืออากาศใช่ไหมตัวถูกละลายเราก็สามารถระบุได้เป็นแก๊สต่างๆเหล่านี้ ตัวทำละลายคือปริมาณที่มากก็คืออากาศ ต่อมาสารละลายแก๊สในของเหลวนะครับก็จะมีพวก น้ำโซดาน้ำอัดลม ก็คืออันนี้เราจะมีการอัดแก๊สเข้าไปในน้ำนะครับดังนั้นปริมาณของแก๊ส กับน้ำเนี่ยมันจะไม่เท่ากันน้ำจะมีปริมาณที่มากดังนั้นน้ำคือตัวทำละลายเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณมองในรูปตรงนี้ คุณจะเห็นว่าภายในขวดเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ใช่ไหมน้ำอัดลมเนี่ยโคคาโคล่าก็คือโค้กเนี่ยแหละนะครับ มีน้ำ ปริมาณมากดังนั้นเมื่อคุณอัดแก๊สเข้าไป นะครับเกิดสารละลายขึ้นมันก็จะอ้างอิงสถานะจาก ตัวทำละลายคือน้ำโซดาก็เหมือนกันนะครับเป็นน้ำแล้วก็อัดแก๊สเข้าไปธรรมดาจะแตกต่างจากน้ำอัดลมก็คือน้ำอัดลมคุณอาจจะนอกจากอัดแก๊สแล้วคุณอาจจะผสมสารอื่นๆลงไปเพื่อตกแต่งกลิ่น และสีอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาสารละลายของแข็ง ในของเหลว นะครับตัวอย่างอันนี้เอามาจากรอบๆตัวเรานะครับ ก็คือ ง่ายๆเลยก็คือ น้ำทะเล น้ำทะเลมันเค็มน้ำปลาก็เค็มนะครับดังนั้นองค์ประกอบภายในน้ำทะเลกับน้ำปลาเนี่ยก็จะมีเกลือ นะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบ แล้วก็มีน้ำเป็นตัวทำละลายดังนั้นเกลือกับน้ำเนี่ยเกลือจะมีสัดส่วนน้อยกว่าเป็นตัวถูกละลาย นะครับรวมกันยกตัวอย่างในรูปอันนี้น้ำทะเลคุณก็จะเห็นว่า คุณไม่สามารถแยกระหว่างน้ำกับเกลือได้ชัดเจนถูกปะ มันผสมเป็นเนื้อเดียวนะครับน้ำปลาก็เหมือนกัน ก็มีเกลือที่ละลายอยู่ในน้ำปลา นะครับต่อมาสารละลายของเหลวในของเหลว อันนี้ ก็คือพวกยกตัวอย่างง่ายสุดก็พวกอบายมุข นะครับที่บ้านเราเนี่ยเรียกอบายมุขเบียร์กับเหล้านะครับ ที่พวกคุณชอบกันนะ ก็มันจะมีการนำแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนหนึ่งผสมกับน้ำ เกิดเป็น สารที่มีเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์มากหรือน้อยแตกต่างกันก็คือสารพวกนี้ นะครับเวลามันเข้าร่างกายมันก็ทำให้เราเมา ใช่ไหมดังนั้น คงไม่มีใครเอา พวกแอลกอฮอล์เยอะมากแล้วใส่น้ำไปเพียงเล็กน้อยนะครับถ้าเรากินแอลกอฮอล์ปริมาณขนาดนั้นเราตายได้ดังนั้น ตรงจุดนี้นะครับ จะมีจำนวนแอลกอฮอล์ที่น้อยกว่านะครับเวลาคุณ ซื้อเบียร์หรืออะไรเนี่ยคุณอาจจะสังเกตหลังกระป๋องก็ได้เขาจะบอกว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ อยู่กี่เปอร์เซ็นต์อาจจะ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นโดยน้ำหนักโดยปริมาตรก็แล้วแต่ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้โดยอัตโนมัติเลยถ้าคุณเข้าใจ เกี่ยวกับ ความเข้มข้นของสารละลายคุณจะรู้ว่ามีเอทานอล ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่เรากินได้อยู่เท่าไหร่ในนั้นนะครับโอเคนะตรงนี้ไม่มีอะไร ตัวอย่างของสารละลายของแข็งในของแข็งก็คือพวกเหรียญต่างๆเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เหรียญบาทเหรียญห้าสิบสตางค์ที่เรามีใช้อยู่เนี่ยเหรียญห้าสิบสตางค์ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วใช่ไหม คุณจะเห็นว่า องค์ประกอบของมันเนี่ยจะประกอบไปด้วยโลหะที่หลากหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่นตอนที่ คุณได้เรียน แลบหนึ่งหนึ่งสอง ผมไม่รู้ว่าคุณได้เรียนเทอมนี้หรือเทอมที่แล้วนะ มันจะมีแลบ ที่เป็นเคมีไฟฟ้าใช่ไหมที่เขาวิเคราะห์ว่าภายในเหรียญบาทเหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ยมันมีไอออนอะไรอยู่บ้าง นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าภายในเหรียญเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยโลหะหลากหลายชนิด ทีนี้เวลาเราพิจารณาเนี่ยเราจะดูองค์ประกอบของมันว่าภายในเหรียญ มีสารอะไรเป็นองค์ประกอบหลัก ถ้าสารนั้นเป็นองค์ประกอบหลักเราจะให้มันเป็นตัวทำละลาย ยกตัวอย่างเช่น copper ซี ยู เนี่ย นะครับเป็นตัวทำละลาย แล้วถ้ามันมีไอออนหรือสารอื่นๆสารชนิดอื่นๆผสมอยู่ โดยที่มันมีจำนวนน้อยกว่า copper พวกนั้นก็คือตัวถูกละลายทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นรูปแบบของสารละลายในรูปของแข็ง